Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้สุขสันต์วันเกิดน้องข้าวฟ่างนะครับครูอดีก็ขอให้ข้าวฟ่างมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเรียนหนังสือเก่งๆ เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครู แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับมาไหนก็ไหนจะอวยพรให้เพื่อนบ้างลูกอ่ะข้าวหอมก่อนค่ะ
ขอให้ข้าวฟ่างสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆและเป็นที่รักของทุกคนนะ
เออโอเคอ่ะเชิญเลยลูก ค่ะ
ขอให้ข้าวฟ่างมีอายุยืน
<laughs> เอาพิงว่าไงลูก สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ข้าวฟ่างมีความสุขและได้เกียรติของ
ว้าว ปัญญา
ขอให้ข้าวฟ่างมีความสุขเป็นที่รักของคนทุกคน
โอเคอ่ะ Happy birthday to you ขอบคุณผู้ปกครองน้องข้าวฟ่างสำหรับโดนัทอร่อยๆให้กับเด็กๆนะครับ